เพราะรักจึงยอมทุกอย่าง ก็คิดว่ายังเข้าใจ ทุกครั้งที่เธอห่างหาย ยังไว้ใจ ยังยอมปล่อยเธอลำพัง สุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียงตาย โดนเธอทำเจ็บช้ำจนตายจุดอ่อนจากการที่ไว้ใจ คือโดนทำได้แบบเสียคน จุดอ่อนจากการเชื่อถือคนบางคน มีผลคือต้องผิดหวัง จุดจบก็คือต้องเสียใจ รุนแรงและร้ายกว่าทุกครั้ง จุดจบมีรออยู่แล้วปลายทางคงรู้ว่าเป็นอย่างไร เพราะรักจึงยอม ไว้ใจ เพราะรักจึงยอม ไว้ใจ ขอบคุณค่ะ
น็อกเอาท์กับคุณปอ
When I look into your eyes, just like watching the night skies or a beautiful sunrise, well, there's so much they hold. And I won't give up on us, even if the sky get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up. No, I won't give up.
I don't want to be someone who walks away so easily. I'm here to stay and make the difference that I can make. Oh. Our differences that do a lot to teach us how to use the tools and gift we got here. We got a lot at stake. And in the end, you're still my friends. At least we did intend for us to work. We didn't break, we didn't burn. We have to learn how to bend without the world giving in. I have to learn what I've got and what I'm not and who I am. I won't give up on us. And even if the sky get rough, I'm giving you all my love. I'm still looking up. I won't give up.
คุณเก่งและคุณปอจากทีมโค้ชก้องสหรัถค่ะ
ยอดทั้งคู่เลยนะครับขอเชิญข้างหน้าเลยครับ
โค้ชก้องคะเป็นยังไงบ้างคะกับโชว์เมื่อสักครู่
เฮ้ย เฮ้ย ทำดีมากเลยครับทั้งคู่เลยโอ้โห ผมหนักใจอ่ะทำไมร้องกันดีอย่างเงี้ย แล้วผมจะเลือกใครแล้วเนี่ย เอาท่านอื่นว่าไปก่อนเลยขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
อย่างคุณปอบอกตรงว่า วันนี้ เพิ่งได้เห็นศักยภาพที่แท้จริง และเจสันมราสนี่เป็นคนที่เขียนเพลงเอง เวลาที่เขาเล่นคำที่มันแต้วตู้แต้วตู้แต้วตู้แต้วมันจะเข้าปากเขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาเขียนเองเขาคิดเอง การที่ร้องเพลงแบบนั้นได้โดยที่รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติของปอเองได้เนี่ย ผมต้องชื่นชมว่าหนึ่งต้องซ้อมหนักมาก สองต้องมี skill ที่สูงมาก สามต้องมี feeling ที่เข้าใจอารมณ์เพลงอย่างลึกซึ้งแล้ววันนี้โอปอทำได้ครบหมดเลยนะครับ พี่เก่ง เสียงมันยิ่งใหญ่มากอะเสียงพี่เก่งเขายิ่งใหญ่และครอบคลุมทุกอารมณ์เมื่อกี้ถึงแม้เขาจะใช้เสียงที่ มันฟังดูเศร้าแต่หน้าพี่เขายังแบบ คือควบคุม เสียง พร้อมทั้ง entertain คนไปด้วยได้ผมเป็นสิ่งที่ผมยังไม่เคยเห็นที่ใครมาก่อนเลยนะครับ
คือด้วยเพลงนี้ไว้ใจมันเป็นเพลงแบบว่า เจ็บคั้นอารมณ์มาก แต่ที่พี่เก่งถ่ายทอดออกมา มันไม่เหมือนคนเพิ่งเจ็บครั้งแรกๆคือมันไม่ฟูมฟาย คือคนที่โดนพี่เก่งร้องเพลงนี้ให้จะต้องช้ำอย่างหนักเพราะมึงหลายครั้งแล้ว กูไว้ใจมันจนกูแบบ ร้องด้วยความนิ่งความ มีความรู้สึกซ่อนอยู่เต็มไปหมดในน้ำเสียงพี่เท่มาก คือทั้งสากทั้งเอื่อมมันเหลือเกิน กูไว้ใจมึงหลายรอบละ เพราะรักยังไว้ใจอยู่ถ้าโดนเมียด่าขนาดนี้นี่คงแบบว่า ต้องสำนึกแล้วอะมาถึงน้องปอ ตอนแรกพี่ก็ลุ้นอยู่ว่าปอมึงเหนื่อยแน่ คือพี่ก็เอาใจช่วยไปตลอดเพลงอะ ตอนที่ยิ่งรัวตืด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 เฮ้ยมันจะไปยังวะมันจะร่วมตอนไหนคือโคตรยากเพลงนี้ครับตืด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 เฮ้ยมันเอาจนจบเอาอยู่เหมือนกันนะครับ
ขอบคุณครับโค้ชเจบอยครับ โค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ
ความลุ่มลึกในเสียงของพี่เก่ง ทุกครั้งที่พี่เก่งเปล่งเสียง นางเป็นไม่ใช่ครองแค่โลกเนี่ยครองจักรวาล เสียงครอบครองจักรวาลมากในขณะที่ปอเนี่ย ไม่ครอบครองอะไรใดๆทั้งสิ้น นอกจาก หัวใจของตัวเองความไม่สิ้นหวังในตัวเองพี่คิดว่าถ้าเกิดไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นในวันนี้พี่ว่า คนดูจะไม่มีวันที่จะทิ้งขว้างปอคนดูจะไม่มีวันที่จะ หมดหวังในตัวปอเขาจะรักปอจากนี้ไปนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณโค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วค่ะโค้ชก้องระหว่างคุณเก่งและคุณปอโค้ชก้องจะให้ใครได้ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดคะ
ปอครับผมเห็นพัฒนาการของปอดีขึ้นมากๆเลยฝีมือการเล่นกีตาร์ฝีมือการร้องเพลงทำได้พัฒนาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดดีมากนะครับเก่งมีน้ำเสียงที่หนามากแน่นมากกังวานมากนะครับ สุดยอดผมไม่ค่อยได้ยินน้ำเสียงที่มีคุณภาพขนาดนี้โอเคถ้าจะต้องเลือกว่าวันนี้ จะต้องเอาใครเดินทางต่อไปก็ ผมขอเลือกพี่เก่งครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณเก่งด้วยค่ะที่จะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณปอด้วยครับ